โอ้ อ๋อสาวกันเมื่อกัน นะ
ที่โลก
90เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องกองทุนฟื้นฟูนะคะ ยายเนี่ย90ตาก็อีกปีหนึ่ง90แล้วนะ
เยอะจ้ะ
คือยายนี่อายุมากคือว่าอยู่ในประเด็นว่าอยู่ใน วัยภาวะพึ่งพิงนะคะคือ ดูแลตัวเองได้นิดหน่อยแต่ที่สำคัญก็คือยายเนี่ยข้าเป็นอะไร
มันเป็นมาแต่ก่อน
ค่า
นอนไม่หลับ
สับปะเรอ
ไม่เกี่ยวกับข้าอันนี้ข้าผมไม่รับเปิดว่ากันแล้วข้าเนี่ยพิการยายนี่พิการนะคะ
เอ้า เอ็นเลย
ยายอายุ 90ตาอายุ90นะคะแล้วก็ข้าพิการ
จับเรือต้นอยู่ อ๋ออ๋ออัน
บ้านของยายเนี่ยบริเวณบ้านยายทั้งหมดเนี่ยคือ
เพื่อตาปีก็แล้วใน
คือว่า ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะหนึ่งยายไม่มีห้องน้ำแล้วก็บ้านก็ทรุดโทรมนะคะระบบไฟก็ไม่ดี บ้านก็ทรุดโทรมระบบไฟก็ไม่ดีแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็คือไม่มีห้องน้ำยายบอกน้ำว่าห้องน้ำเนี่ยยายต้องเอาจอบไปขุด มีคนถามน้ำว่าเออยายมีลูกไหมมีน้ำซื้อมาเลยว่ายายมีลูกแต่ลูกยายก็ไม่ค่อยสะดวกเหมือนกัน ค่าอยู่เหมือนกันนะคะก็ ไม่สะดวกไอ้น้ำพูดกันอะไรกัน ข้าวในเงื่อนไขของกองทุนฟื้นฟูนะคะถ้าคนนครศรีธรรมราชนะคะอยู่เงื่อนไขเนี่ยค่ะ พิการภาวะพึ่งพิงนะคะ หรือป่วยติดเตียงหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือภาวะพึ่งพิงพวกเนี้ยก็สามารถที่ใช้งบประมาณกองทุนฟื้นฟูได้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยทำไรได้บ้างนะคะกองทุนฟื้นฟูเนี่ยรีโนเวทบ้านดีว่าไม่สุกไม่ทุกสุขลักษณะหรือว่าหลังคารั่ว แต่ว่าฮักหรือระบบไฟเนี่ยของยายเนี่ยระบบไฟเนี่ยไม่ดี ระยุ่งระย่างไปเม็ด วันดีขึ้นดีนะไฟลัดวงจรช็อตได้ไฟไหม้ได้ไปเนี่ยหรือถ้ายายเดินไม่ได้ก็ ตีราวจับได้ทำห้องน้ำได้ห้องน้ำแบบชักโครกได้ห้องน้ำที่แบบหนังยองไม่เหมาะสมแต่ของยายไม่มีห้องน้ำเลยนะ ยายไม่มีห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำเป็นแบบหนังยองนะแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในเงื่อนไขเนี่ย ที่ไม่มีห้องน้ำชักโครกไม่เหมาะสมที่จะนั่งนะก็เปลี่ยนจากห้องน้ำหนังยองมาเป็นห้องน้ำชักโครกทำที่ลาดชันทำราวจับนะคะอันนี้คือเงื่อนไขที่เงื่อนไขหนึ่งนะคะใช้งบประมาณกองทุนฟื้นฟูโดยให้อบตนะคะอบตหรือเทศบาลนะคะ ไปสำรวจ ว่า ชาวบ้านเนี่ยประชาชนของเราเนี่ยที่อยู่ในเงื่อนไขอบตและเทศบาลทั้งหมดนะคะถ้าอยู่เงื่อนไขเนี่ยที่นำว่าตะกี้นะคะ สามารถไปสำรวจบ้าน ไปสำรวจแล้วก็ให้ช่างเนี่ยออกแบบนะคะช่างออกแบบมาว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าใดและค่าช่างเท่าใดเนี่ย ก็ทำสำรวจนี่มาเสร็จ ก็ขาออกแบบมาเสร็จขาซื้ออุปกรณ์มาเสร็จรวบรวมแต่ละอบตแต่ละเทศบาลนะคะ เข้าไปยังกองทุนฟื้นฟูซึ่งเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะดูแลกองทุนฟื้นฟูโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย โดยมีนามนี่แหละตานครศรีธรรมราชเนี่ย